เราพูดกันเลยนะว่า ตอนนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าสายด่วนเจ๊มันดังแบบ ขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะว่ามันดังมากมันเป็นที่คนมันเป็น อะไรอ่ะคือมันดังอ่ะใช้คำว่ามันดังดีกว่าสั้นๆง่ายๆไม่ต้องหาคำพูดอะไรมาแบบ มาเยอะแยะคือมันดัง มันดังจริงๆสายด่วนเนาะ อ่ะ ฉันจะคิดอยู่เนี่ยว่าฉันจะเอาไงกับสายด่วนเจ๊มานั่งคิดนะ เจ๊ว่าเจ๊จะปล่อยวันนั้นแหละ จะปล่อยวันนั้นแหละเพราะเอาตรง เราไม่รู้มันจะมาอีกไหม มันอาจจะไม่มาอีกก็ได้หรือมันอาจจะมาอีกก็ได้คือเราไม่รู้เลยเจ๊จะปล่อยแบบเดิมแต่ปล่อยเร็วขึ้นอาจจะ 8-9 โมงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะปล่อยวันที่1นะคะ 8-9 โมงจากที่ 10 โมงครึ่งก็มาเป็น 8-9 โมง ก็ตื่นเช้าหน่อยอะไรหน่อยเนาะ อ่ะโอเคทุกคนมีความเห็นว่าไง ก็อย่างนี้เนาะเอาตามนี้ นะคะเอาตามนี้เลย กำลังคิดว่าเอ้ยช่างมัน เขาจะอั้นเราหรือไม่อั้นเราแล้วแต่ก็ได้เพราะว่า เอาตรงเราทำใจแล้ว ว่ามันเข้าหรือเปล่าหรือไม่เข้าคือเราไม่รู้เลยคือเอาตรงเจไม่ได้เจจะพูดว่าเจไม่ได้ทำใจนะ แค่จะบอกว่าพอใจแล้วพอใจในสิ่งที่ตัวเอง พอใจในสิ่งที่ตัวเองได้รับแล้ว ถามความส่วนตัวเจนะเจพอใจแบบมากๆแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะ ให้รัฐบาลเข้า3ตัว3งวดติดเคยพูดกับทุกคนไว้นะตอนคนดู 200-300 คนอะ ว่าทุกคนดูเจนุกไว้นะคะใครติดตามเจนุกอยู่ตอนนี้ 200-300 คนที่ดูเจนุกอะเจจะพาทุกคนถูก3ตัวรัฐบาลให้ได้เจเคยพูดกับทุกคนไว้ และมันทำได้ถึง3งวดติดเอาตรงคือเจไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ ขนาดนี้ถามว่า เจพอใจ ส่วนถ้าถามความคิดเจนะเจพอใจ ในสิ่งที่ตัวเองได้แล้วค่ะ แต่เจ ก็คิดว่ามันยังมีอีกหลายคนที่เขาแบบต้องพึ่งพาเรา อ่ะวันนั้นจะเป็นยังไงไม่รู้ เจ๊ไม่รู้ทุกคนไม่รู้ เจ๊ยังไม่เห็นเลขเจ๊ยังไม่มีเห็นเลขอะไรทั้งนั้น ทุกคนไม่รู้เจ๊ไม่รู้ นะคะ เจ๊ไม่รู้ทุกคนไม่รู้ว่า วันนั้นเลขจะออกอะไร ไม่มีใครรู้ วันนั้นจะเข้าหรือไม่เข้าไม่รู้แต่พอใจแล้ว เจ๊พอใจในสิ่งที่ตัวเองได้รับแล้วพอใจกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เมตตาเจ๊ที่แบบ เจ๊พอใจแล้ว แต่แบบถ้าทุกคนยังคาดหวังกับเจ๊อยู่ ได้เดี๋ยวเจ๊จะจัดให้ทุกคนค่ะ ไม่เป็นไรคนเรามีสิทธิ์หวังกันได้ ต่อให้เปอร์เซ็นต์มันมีมากน้อยแค่ไหนคนเราก็มีสิทธิ์ที่จะหวัง ต่อให้วันนั้นมันจะมีเปอร์เซ็นต์แค่ 0.001% ทุกคนก็มีสิทธิ์หวัง จริง เจ๊เข้าใจทุกคนนะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ มาทุกคนขา เดี๋ยวเจ๊จะมาปล่อยเลข2ตัวให้ซื้อลอตเตอรี่กันก่อนเนาะใครอยากซื้อก็ซื้อนะคะ เดี๋ยวน่าจะปล่อยคืนนี้หรือเปล่าไม่รู้ เอาตรงเอาจริงๆเลย มันก็เกินความคาดหมายของอีเจนุกแล้วอะเนาะ ผลลัพธ์ งวดที่4จะออกมาเป็นไงเราไม่รู้เลย ถ้าวันนั้นบุญบารมีเรายังคงมีอยู่เรายังหนุนนำกันอยู่ เจว่ามาแน่ มาแน่ <coughs> จริง มาแน่ อ่ะทุกคนเข้าไปรอแนวทางเจนุกวันนี้ก่อนได้เลยนะทุกคนค่ะวันเสาร์อาทิตย์ทุกคนรู้เนาะว่าหวยมันมีน้อยนะคะอ่ะก็หวยมีน้อยนะคะเจก็ไม่ได้วางแนวทางอื่นนะคะนอกจากฮานอย ของเสาร์อาทิตย์นะเพราะว่าเจก็อยากพักผ่อนบ้าง เพราะว่าเจไม่ถนัดแนวทางอื่นเลย นะคะถนัดแต่หุ้นเช้าหุ้นบ่ายแล้วก็ ฮานอยลาวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า แนวทางเสาร์อาทิตย์อะเจ๊ไม่ค่อยถนัดนะคะถ้าใครในอยู่ในกลุ่มเนี่ยแล้วขอแนวทางเสาร์อาทิตย์เจ๊เนี่ยเจ๊อาจจะไม่มีให้ก็คือเราเจ๊อยากให้ทุกคนพักผ่อนกันด้วยและเจ๊ก็อยากพักผ่อนด้วยโอเคนะคะอ่ะมาทุกคนขาทุกคนเข้าไปรอแนวทางที่ลิงก์ด้านล่างก่อนได้เลยนะจ๊ะ ทุกคนเห็นลิงก์ด้านล่างไหมจ๊ะ มา เดี๋ยวขอไปดูเลขก่อน จะหาเลขชอบมาตัวหนึ่งจะให้ไปซื้อ ลอตเตอรี่กันนะคะ เดี๋ยวจะเอาเลขชอบมาหนึ่งหาง3ตัว1หาง2ตัว1หาง ให้ไปสาซื้อเลขท้ายหรือเลขหน้าอะไรกันก็ได้เนาะ ทุกคนมีสิทธิ์หวังค่ะได้เจเข้าใจทุกคน นะคะ2ตัว2ตัวอาจจะปล่อยคืนนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว21 2ตัวอาจจะปล่อยคืนนี้ก่อน คืนนี้อาจจะปล่อยคืนนี้นะคะ เลข3ตัว1หางให้ไปหาซื้อรางวัลเลขท้าย3ตัว รางวัลเลขหน้า3ตัวของลอตเตอรี่แล้วก็เลขท้าย2ตัวโอเคนะ เจ๊มาชี้แจงนะคะเดี๋ยวคืนนี้อาจจะมาปล่อยเลขรัฐบาลเลขชอบของเจนุกนะคะไม่ได้มีสูตรอะไรเนาะชอบเลขไหนก็เอาเลขนั้นนะคะ ชอบเลขไหนก็เอาเลขนั้น มาทุกคนขา ทุกคนรู้เรื่องสายด่วนเจแล้วเนาะ รู้เรื่องสายด่วนแล้วเนาะ นะคะ หุ้นไทยไม่มีค่ะเจ๊วางหุ้นที่เจ๊ถนัดนี้เช้านี้บ่าย นี้เช้านี้บ่ายห้างเช้าห้างบ่ายจีนเช้าจีนบ่ายไต้หวันจะวางแค่7หุ้นวันหนึ่งแล้วก็ฮานอยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ไปนะคะ โอเคทุกคนขาเดี๋ยว ปิงปองอ่ะ เจ๊ว่าเจ๊จะลงให้ตอนเย็น เย็นๆเลย นะคะเพราะว่าแบบ ปิงปองเดี๋ยวนี้แบบ เป็นเคสนะคะอันนี้คือเป็นเคส อยากรู้จังว่าคนที่ดูเจ๊อยู่ตอนเนี้ย 6,000 คนอ่ะ เคยถูกรัฐบาล3ตัวกับเจ๊มากี่งวดละ เข้าไปรอแนวทางที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
นั่งดูละคร
กี่งวดแล้วไหนใครถูก1งวดพิมพ์1งวดใครถูก2งวดพิมพ์